อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning ค่ะ Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้าย และเช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับรถยนต์หรือ car car สะกด C A R car แปลว่ารถยนต์ค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นเวลาขึ้นไปในรถก็คือ พวงมาลัยหรือ steering wheel steering wheel แปลว่าพวงมาลัยค่ะ แต่เอน้องๆรู้ไหมคะว่าพวงมาลัยที่เป็นดอกไม้อะภาษาอังกฤษคืออะไร พวงมาลัยที่เป็นดอกไม้ที่ทำจากมะลิ หรือ garland garland แปลว่าพวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิค่ะ ต่อไปเลยก็คือเบาะ เบาะก็คือเบาะหน้า เบาะหน้าหรือ front seat front seat แปลว่าเบาะข้างหน้าค่ะ เพราะว่า front แปลว่าข้างหน้า และ seat แปลว่าที่นั่ง ในขณะที่เบาะข้างหลัง back seat back seat แปลว่าเบาะหลังค่ะ แต่มีใครรู้ไหมคะว่า car seat แปลว่าอะไร car seat ก็คือที่นั่งเด็กเล็กนั่นเองค่ะ และต่อไปเลยก็คือตุ๊กตาหน้ารถค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าตุ๊กตาหน้ารถภาษาอังกฤษคืออะไร ตุ๊กตาหน้ารถหรือ dashboard doll dashboard doll แปลว่าตุ๊กตาหน้ารถค่ะ อย่างต่อไปเลยที่เห็นชัดๆก็คือกระจกหน้า หรือ windshield windshield กระจกหน้าค่ะ และอย่างสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือเข็มขัดนิรภัย หรือ safety belt safety belt safety belt เป็นการรวมคำว่า safety ซึ่งแปลว่าปลอดภัย กับคำว่า belt ที่แปลว่าเข็มขัดค่ะ กลายเป็นเข็มขัดนิรภัย หรือ safety belt และก่อนจากกันวันนี้ประโยคที่สามารถนำเอาไปใช้เตือนสติในการขับรถก็คือ buckle up and drive safe buckle up and drive safe แปลว่าอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย และขับรถดีๆนะ And that's it for today และเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ